เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินเฟื่องฟูอู้ฟู่เลยก็ว่าได้มีเงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดอยากพักก็ทำไม่ได้เพราะหยุดพักงานก็จะไม่ขยับเลยเรียกได้ว่างานเดินได้เพราะคุณเพียงคนเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีเรื่องให้ต้องงอนกันบ้างแต่สักพักก็จะหายและกลับมารักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดยังไม่มีวี่แววว่าจะมีคนเข้ามารักเลยในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามามากทั้งยังมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่และได้จากน้ำพักน้ำแรงจากตัวคุณเองอีกด้วยเรื่องของการงานความสำเร็จสั่งได้ช่วงนี้งานของคุณสำเร็จตามเป้าทุกอย่างการงานราบรื่นไม่มีปัญหาเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่บางทีไม่มีเวลาให้กันเพราะต่างคนต่างยุ่งทางที่ดีควรหาเวลาให้กันและกันบ้างส่วนคนโสดจะได้ทำความรู้จักกับคนในฝันแต่ยังอยู่ในช่วงศึกษาดูใจสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินการเงินมักมีเรื่องให้ใช้จ่ายแบบกระทันหันโดยมากจะหมดเงินไปกับเรื่องบ้านและยานพาหนะเรื่องของการงานคำว่าเหนื่อยก็ยังนิยามให้กับความรู้สึกของคุณอยู่บ่อยครั้งคุณต้องทำงานให้ทันกำหนดเบาใจได้บ้างพลันสำเร็จตามที่คุณคาดไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเหมือนเพื่อนกันมากกว่าคู่รักในตอนนี้ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักแบบปุบปับกระทันหันสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินช่วงนี้รายได้สะพัดเงินเข้าออกตลอดแต่ทางที่ดีควรวางแผนการเงินให้ดีจะดีที่สุดเรื่องของการงานการงานฉายแววดีเด่นสัญญาณความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณแรงมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหากมีอะไรควรเปิดใจคุยกันตรงๆจะช่วยให้รักของคุณเข้าใจกันมากยิ่งกว่าเดิมส่วนคนโสดมีคนแวะเวียนเข้ามาจีบแต่คุณเองก็ยังไม่เปิดใจคุยกับใครเลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีแนวโน้มว่าคุณจะนำเงินไปเก็บจะนำเงินไปลงทุนพัฒนาต่อยอดเพื่ออนาคตอันสดใสเรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณก้าวหน้าดีผลงานดีมากมาแรงแซงโค้งเลยก็ว่าได้ช่วงปลายปีดวงดีอะไรก็ดีไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่หนุนนำส่งเสริมกันและกันไปในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ทอดทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดจะได้ทำความรู้จักกับคนที่โปรไฟล์ดี ที่คุณรอคอยมานานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาแบบรัวๆจนนับเงินไม่ทันเลยก็ว่าได้ เรื่องของการงานความก้าวหน้ามีอย่างต่อเนื่องและค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณจะสามารถทำงานออกมาได้อย่างประณีตและรอบคอบ เลยทำให้มีผลลัพธ์ในการทำงานที่ดีเยี่ยม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดอยากจะมีคู่แต่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์กระเป๋ารั่วไปกับของที่ไม่จำเป็นทั้งนั้น เรื่องของการงานดวงการงานดีขึ้น ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยก็ว่าได้ ดวงดีไม่มีตก ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์จัดอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ส่วนคนโสดหัวใจของคุณฟรุ้งฟริ้งอีกครั้ง ได้เจอกับคนที่คุณรอคอยในไม่ช้าไม่นานแล้ว ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ